เวทีแห่งความคิดเกาะติดสถานการณ์ประจำวัน ข่าวสารทันสมัย เวทีที่เปิดโอกาสให้คุณมีส่วนร่วม กับเวทีคนตรัง FM 91.25 MHz สวทตรัง ฟังทั่วโลกกับที่นี่ www.trangradio.net คุณกำลังฟังเวทีคนตรัง FM 91.25 MHz สวทตรัง ฟังทั่วโลกกับ www.trangradio.net
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเวทีคนตรังค่ะ วันนี้จันทร์ที่ 21 มีนาคม 2565 นะคะยศพรรายงานตัวทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดตรัง FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์ค่ะเอาละค่ะ ในช่วงนี้ไปติดตามข่าวสารที่น่าสนใจในช่วงของเล่าข่าวเด่นกันค่ะ
เล่าข่าวเด่นเน้นข่าวดีกับรายการเวทีคนตรังกับเจ้านางยยศพรสวทตรัง FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์
ในช่วงของเล่าข่าวเด่นค่ะก็มาติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดตรังของเรานะคะคุณฟังคะเมื่อวานนี้นะคะทางสบคจังหวัดตรังก็ได้รายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดตรังของเรานะคะซึ่งเมื่อวานเราเจอผู้ติดเชื้อรายใหม่จากการตรวจด้วยวิธี RT-PCR เนี่ย245 รายค่ะแยกเป็นติดเชื้อในจังหวัดนี้242 รายและอีก3รายเป็นการติดเชื้อจากที่อื่นและกลับมารักษาที่จังหวัดตรังของเรานะคะส่งผลให้ยอดผู้ติดเชื้อสะสมนับตั้งแต่วันที่1มกราคม 2565 เป็นต้นมานะคะเรามีผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ 6,513 คนค่ะเมื่อวานต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะเนื่องจากเรามีผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 เพิ่มขึ้น1รายทำให้ยอดเสียชีวิตสะสมกลายเป็น35รายแล้วนับตั้งแต่ปีใหม่ที่ผ่านมาเมื่อวานหายป่วยกลับบ้าน215รายค่ะหายป่วยสะสม 6,010 รายคิดเป็น 92.28% และกำลังรักษาตัวในโรงพยาบาล468รายแยกเป็นผู้ป่วยสีเขียวนะคะไม่มีอาการหรือว่าอาการน้อย301รายผู้ป่วยอาการปานกลางสีเหลืองหรือสีส้มอ่อนๆนะคะ148รายและก็ถือว่าอยู่ในข่ายเป็นผู้ป่วยสีแดงหรืออาการค่อนข้างรุนแรงต้องใช้ออกซิเจนแรงดันสูงนะคะและใช้เครื่องช่วยหายใจมีทั้งหมด19รายด้วยกันค่ะยอดผู้ ป่วยนะคะเมื่อวานนี้ที่พบนะคะก็อยู่ในพื้นที่ของอำเภอห้วยยอด51รายแยกเป็นตำบลห้วยยอด10รายหนองช้างแล่นและตำบลปากคมตำบลละ8รายในเตา5รายห้วยนาง4รายบางกุ้ง3รายตำบลเขาขาวเขาปูนบางดีเขากอบและลำพูรานะคะตำบลละ2รายตำบลทุ่งต่อตำบลนาวงและตำบลปากแจ่มตำบลละ1รายค่ะอำเภอเมืองตรัง10รายอยู่ที่ตำบลทับเที่ยง4รายตำบลบ้านควน2รายตำบลนาโต๊ะหมิงตำบลนาบินหลาตำบลบางรักและตำบลนาท่ามใต้ตำบลละ1รายวังวิเศษเมื่อวานนี้เจอ43รายอยู่ที่ตำบลเขาวิเศษ20รายวังมะปราง13รายวังมะปรางเหนือ4รายอ่าวตง4รายและท่าสะบ้า2รายย่านตาขาว41รายอยู่ที่ตำบลทุ่งกระบือ13รายในควน9รายย่านตาขาวโพรงจระเข้และนาชุมเห็ดตำบลละ5รายหนองบ่อ2รายตำบลทุ่งค่ายและเกาะเปียตำบลละ1รายหาดสำราญ10รายอยู่ที่ตำบลหาดสำราญ6รายและตะเสะ4รายนะคะส่วนสิเกา21รายอยู่ที่ตำบลไม้ฝาด8รายกะลาเส6รายเขาไม้แก้ว3รายบ่อหินและนาเมืองเพชรตำบลละ2รายนายง12รายอยู่ที่ตำบลนาข้าวเสีย4รายนาหมื่นศรีละมอและโคกสะบ้าตำบลละ2รายช่องและตำบลนายงเหนือตำบลละ1รายปะเหลียน11รายอยู่ที่ตำบลสุโสบ้านนาและบางด้วนและตำบลปะเหลียนด้วยนะคะตำบลละ2รายตำบลทุ่งยาวแหลมสอมและท่าข้ามตำบลละ1รายกันตัง43รายค่ะเมื่อวานนี้เจอที่บางสักและบางเป้าตำบลละ8รายกันตังใต้5รายตำบลกันตัง4รายตำบลควนธานีตำบลคลองชีล้อมคลองลุและนาเกลือตำบลละ3รายโคกยาง2รายตำบลเกาะลิบงบ่อน้ำร้อนวังบนและย่านซื่อตำบลละ1รายค่ะนะคะเมื่อวานก็มีแค่รัศดานะคะที่ไม่มีรายงานผู้ติดเชื้อรายใหม่ในพื้นที่นะคะทีนี้ถ้าดูตามสาเหตุการสัมผัสคุณผู้ฟังขาเมื่อวานนี้เป็นการสัมผัสในชุมชนสูงสุดถึง 66% ค่ะนอกนั้นก็เป็นการไม่สวมหน้ากากอนามัยนะคะพูดคุยกันอย่างใกล้ชิดนะคะ 16% แล้วก็สัมผัสร่วมบ้าน 16% นะคะที่เหลือ 2% ก็เป็นการสัมผัสในที่ทำงานค่ะนะคะแต่ถ้าหากว่าเราดูผล RT-PCR 245 รายแล้วใช่ไหมคะมาบวกกับ ATK อีก 1,541 รายที่เจอผลบวกเท่ากับเมื่อวานนี้จังหวัดตรังเรามีผู้ติดเชื้อ 1,786 รายคุณผู้ฟังจะเห็นได้ว่านะคะในเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เรายังคงพบผู้ป่วยอย่างต่อเนื่องและวันหนึ่งก็ไม่ได้น้อยเลยทีเดียวพันกว่ารายพันกว่ารายตลอดเกือบจะ 2,000 รายเมื่อวานนี้ตรวจ RT-PCR แล้วก็รอผลตรวจวันนี้นะคะเวลาประมาณ 11 นาฬิกาก็คงจะทราบแล้วว่าผลเป็นอย่างไรมีรอผลอยู่อีก 195 รายค่ะซึ่งในช่วงบ่ายวันนี้นะคะสบคจังหวัดตรังก็จะมีการแถลงข่าวนอกเหนือจากการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อแล้วนะคะเราจะมีการแถลงข่าวเป็นประจำทุกวันจันทร์และวันศุกร์ถ่ายทอดสดทางสวทตรัง FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์แล้วก็ Facebook Fanpage สวทตรังไลฟ์ของเรานะคะส่วนการรับวัคซีนเข็ม 1 รับไปแค่ 82.80% ได้รับ 2 เข็ม 75.34% และเข็ม 3 อยู่ที่ 20.49% เท่านั้นคุณผู้ฟังคะอยากจะเน้นย้ำค่ะเรื่องของการฉีดวัคซีนนะคะว่า ในส่วนของการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 ถ้าเราจะดูปัจจัยเสี่ยงการติดเชื้อส่วนใหญ่ยังมาจากการสัมผัสใกล้ชิดในชุมชนในครอบครัวคนรู้จักการพูดคุยกันโดยไม่สวมหน้ากากอนามัยอะไรเหล่านี้นะคะแล้วก็ตรงนี้เราอยากจะให้พี่น้องประชาชนได้ระมัดระวังตัวเองอย่างสูงสุดโดยเฉพาะในช่วงสงกรานต์ที่มีการคาดการณ์กันว่าจะมีการแพร่ระบาดกันยกใหญ่อีกรอบหนึ่งและจะมีผู้ติดเชื้อเป็นจำนวนมากเนื่องจากมีการเดินทางกลับภูมิลำเนาเดินทางท่องเที่ยวมีการสัญจรไปมาของผู้คนนะคะลูกหลานกลับมาบ้านจะได้สบายใจผู้สูงอายุไปฉีดวัคซีนก่อนสงกรานต์ดีไหมคะผู้สูงอายุที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนต้องรับการฉีดวัคซีนวันนี้ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลใกล้บ้านหรือว่าโรงพยาบาลชุมชนในอำเภอของท่านนะคะถ้าฉีดเข็ม1แล้วต้องฉีดเข็ม2ตามนัดหมายและถ้าฉีดเข็ม2เกิน3เดือนแล้วมารับเข็ม3เถอะค่ะวันนี้รับบริการวัคซีนได้ฟรีนะคะลดการป่วยหนักลดการเสียชีวิตถ้าถามเหตุผลว่าทำไมกลุ่ม607คือ60ปีขึ้นไปหรือว่า7โรคเรื้อรังไม่ว่าจะเป็นโรคทางเดินหายใจเรื้อรังโรคหัวใจและหลอดเลือดโรคไตวายเรื้อรังนะคะโรคหลอดเลือดสมองโรคมะเร็งโรคเบาหวานโรคอ้วนทำไมต้องฉีดเข็ม3ข้อแรกเลยภูมิคุ้มกันจากวัคซีนโควิด -19 เมื่อเราฉีดไปแล้วมันก็จะลดลงเรื่อยๆตามกาลเวลาของการฉีดเพราะฉะนั้นการกระตุ้นด้วยเข็มที่3มันจะทำให้ภูมิคุ้มกันของท่านสูงขึ้น2คือการฉีดวัคซีน3เข็มนะคะงานวิจัยแล้วก็จากการที่เขาเก็บข้อมูลมาทราบว่ามันป้องกันการติดเชื้อได้ถึง 68% ป้องกันการป่วยหนักเสียชีวิตได้ถึง 96% นี่คือข้อดีของเข็ม3และข้อที่3คือการฉีดวัคซีน2เข็มมันช่วยลดการเสียชีวิตของคุณได้แค่6เท่าเท่านั้นเองแต่ถ้าฉีด3เข็มลดการเสียชีวิตถึง41เท่าคิดดูสิคะว่ามันป้องกันแล้วก็ช่วยลดความเสี่ยงในการเสียชีวิตได้มากขนาดไหนนะคะมากกว่า2เข็มไปไม่รู้กี่เท่าเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ฟัง30กว่าเท่าเลยทีเดียวนะคะทีนี้ในวันนี้หลายคนก็คงจะกังวลว่าเอ๊ะเวลาเราไปโรงพยาบาลเนี่ยเราก็อาจจะต้อง ถ้าไม่มีอาการหรืออาการเล็กน้อยไม่มีปัจจัยเสี่ยงอะไรเราก็เป็นผู้ป่วยนะคะในฐานะผู้ป่วยนอกนะคะแล้วก็เสร็จแล้วเขาก็จะให้เรากลับมาบ้านโดยเขาจ่ายยาให้เขาจะโทรหาเราครั้งเดียวตอนครบ48ชั่วโมงว่าอาการเป็นยังไงอุปกรณ์ในการตรวจประเมินอย่างพวก เทอร์โมมิเตอร์หรือเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วเขาไม่ให้นะคะแล้วก็มีการส่งต่อให้ไม่มีอาหารบริการท่านต้องหาเองเขาเรียกว่า self isolation นะคะเพราะฉะนั้นวันที่เรามาแยกกักตัวที่บ้านอย่าลืมสังเกตอาการตัวเองค่ะวัดอุณหภูมิทุกวันเลยนะคะหรือว่าถ้ายังไงแล้วก็ประสานอสม.ไปช่วยวัดอุณหภูมิให้ถ้าอาการแย่ลงอย่างหอบเหนื่อยไข้สูงอ่อนเพลียมากๆต้องรีบติดต่อสถานพยาบาลที่ท่านรักษาอยู่นะคะแยกตัวเองในห้องส่วนตัวค่ะไม่รับประทานอาหารร่วมกับผู้อื่นสวมหน้ากากอนามัยตลอดนะคะเว้นระยะห่างจากผู้อื่นอย่างน้อย2เมตรนะคะล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือสบู่และน้ำเป็นประจำเปิดหน้าต่างให้อากาศถ่ายเทรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ใช้ห้องน้ำแยกจากผู้อื่นถ้ากรณีบ้านมีห้องน้ำแค่ห้องเดียวเราต้องใช้เป็นคนสุดท้ายนะคะแล้วก็ทำความสะอาดฆ่าเชื้อทุกครั้งทิ้งขยะปนเปื้อนในถุงพลาสติกและปิดปากถุงให้มิดชิดอย่าไปปะปนกับของคนอื่นนะคะแยกของใช้ส่วนตัวนะคะถ้าเกิดว่าในจังหวะถอดหน้ากากอนามัยนั่งทานข้าวอยู่แล้วมีคนอยู่ใกล้ๆนะคะ ท่านสามารถใช้ต้นแขนด้านในปิดปากปิดจมูกได้นะคะแล้วก็มารดานี่ถ้าเกิดว่าป่วยเป็นโควิดก็ยังสามารถให้นมบุตรได้ค่ะคุณผู้ฟังนะคะนี่ก็เป็นมาตรการในการดูแลตัวเองที่บ้าน Self Isolation นะคะนำมาฝากกันในช่วงนี้กับรายการเวทีคนตรังค่ะ
คุณกำลังฟังเวทีคนตรัง FM 91.25 MHz สวทตรังฟังทั่วโลกกับ www.trangradio.net